ติดตามชมสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU WisdomTV ทางระบบทีวีดาวเทียม หรือผ่านแอปพลิเคชัน RSU WisdomTV ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ Google Play และ App Store
กลับเข้าสู่ช่วง RSU Society ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราค่ะซึ่งก็เป็นน้องนักศึกษาคนเก่งนะคะและหลายครั้งค่ะได้มีการพูดคุยกับน้องนักศึกษาเพื่อเปิดประสบการณ์ดีๆนะคะที่น้องได้ไปร่วมทำความดีนะคะได้ร่วมกันทำเป็นอาสาสมัครแล้วก็มีการพัฒนาทางด้านของชุมชนนะคะมากมายหลากหลายเหลือเกินค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะมีอีกหนึ่งหนุ่มนะคะที่จะมาพูดคุยถึงเรื่องราวแล้วก็การพัฒนาชุมชนนะคะถือว่าเป็นการทำดีนะคะที่น่านับถือมากๆเลยละค่ะและวันนี้นะคะน้องก็ได้มานั่งกับดิฉันแล้วก็น้องยามอยู่ข้างๆแล้วนะคะนั่นก็คือน้องสัมพันธ์เกตมณีนะคะซึ่งน้องเป็นนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ชั้นปีที่4มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับกิจกรรมนะคะที่ไปร่วมก็คือทางด้านของค่ายอาสาพัฒนาชนบทวิศวพยาบาลไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ไปเฉพาะคณะวิศวกรรมศาสตร์อย่างเดียว
อืม อืม
ใช่ฮะ
ร่วมกันกับคณะพยาบาลด้วย
ใช่ครับถูกต้องครับ
อืมแล้ววัตถุประสงค์ของกิจกรรมที่จัดมานี้เพื่ออะไรคะ
ค่ะ
ก็อย่างแรกเลยครับเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยได้ออกไป พัฒนาชนบทนะฮะได้เรียนรู้เกี่ยวกับว่าชนบทเนี่ยมีการเป็นอยู่ยังไงกินอยู่
อืม ค่ะ
ค่ะ
ยังไงฮะ
อืม
ก็ได้ออกไปแบบทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อน
ค่ะ
อืมค่ะ
ได้เรียนรู้อะไรต่างๆนานาหลายอย่างเรียนรู้รู้จักเพื่อนใหม่การ
อืม
อืม
พัฒนาตนเองทางด้านอย่างเช่นจะเป็นความอดทน
ค่ะ ค่ะ
การทำงานร่วมกับผู้อื่นนะฮะ
อื
อ๋
อ่า
มค่ะแล้วสถานที่ที่ไปอ่ะไปที่ไหนมาคะ
อ อ้อค่ะ
ก็ไปที่โรงเรียนบ้านมะม่วงครับอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะฮะ
อืม
อื
โอ้โหไปไกลเลยเนาะ
ม ไปไกลขึ้นเหนือเลย
ไปไกลอยู่ครับ
เออไปกี่วันนะคะ
ใช่ครับ ไป10 วันครับ
ไป10วันไม่เองนะพี่ว่าถือว่ายาวมากเลยนะสำหรับการทำกิจกรรมของเด็กๆนักศึกษาเนาะ
อ๋อ
ใช่
อา
แต่ว่าการไปครั้งนี้อย่างที่น้องดำบอกว่าทำอะไรที่เราไม่เคยทำพอจะบอกพี่ได้ไหมว่าสิ่งที่เราได้ทำแบบในสิ่งที่ไม่เคยทำเนี่ยคืออะไรบ้าง
ค่ะ
ก็อย่างเช่นงานก่อสร้างครับ
อ
อ๋อื
ม
เราลงมือเองปกติวิศวะเขาก็จะเขียนแบบอะไรอย่างนี้ใช่
ลงมือเองฮะ
แบก
ไหม
ใช่ฮะ
คือพูดง่ายๆคือแบกหินดินทรายเองอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า
<laughs> เออเออดี
ใช่ครับทุกอย่างเอง
อ๋อ
นะเราจะได้รู้ไงเวลา
หมดเลยฮะ
งานหนักเลยนะเออแล้วไปผสมผสานยังไงกับคณะพยาบาลคะงงมาก
เออ
ก็
อืม
เลย
พยาบาลเขาจะมีกิจกรรมอีกแบบหนึ่ง
อา อ๋อ
ร่วมด้วยครับก็อย่างเช่นการที่ออกชุมชนไป
ค่ะ
พูดเสียงตามสายให้
ค่ะ
อืม
คนในชุมชนเข้ามาตรวจสุขภาพในโรงเรียนนะฮะ
ค่ะ
อืม
ตรวจสุขภาพฟรีฟรีๆฮะ
อืมอืมอ๋อก็คือพยาบาลก็จะมาเน้นในเรื่องของการดูแลเรื่องของสุขภาพของคนในชุมชน
อ๋อ ของการค่ะ ใช
แต่ว่า
่
แต่
ไม่ใช่ว่าทำ แค่ทำเรื่องนั้นอย่างเดียวครับคือแบบ
ทำยังไงบ้างคะ
ทุกคนทำเหมือนกันหมดก็คือได้ร่วมกันทำการก่อสร้างเหมือนกันหมดทุกคนเลย
อ๋อก็คือพยาบาลก็ต้องก่อสร้าง
อ๋อ
ใช่
มาร่วม
นี้เขาก็งานหนักกว่า
ครับ
ก่อสร้าง
เราสิเราก่อสร้างอย่างเดียวใช่ไหม
อ๋อตายละเขาอาจจะนี่ไงยกน้ำยกท่ามาให้หนุ่มๆ
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
วิศวะเอ
อ๋ออะไรแบบนี
ใช
อก็คง่จะไม่ให้ใจร้ายไปยืน
้
บอกว่าแบกหิน
ฉาปูนอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เดี๋ยวนะคะ
ใช่ฮะ
นะคะ
แล้วก็เห็นว่าบรรยากาศการไป
อืม
งานอาสาพัฒนาชุมชนครั้งนี้เนี่ยไม่ได้แบบนั่งรถไปแบบสบายๆนะแต่ว่า
อ่า
ใช่
ต้องไปรถไฟ
ถูกต้องครับ
ค่ะบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นไปช่วงเดือนตุลาคมนะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็อากาศกำลังหนาวเลยแล้วก็ช่วงกลางคืนด้วยฮะ
อืม ค่ะ
ก็บรรยากาศก็อย่างที่บอกไปหนาวมาก <laughs> ก็แต่ว่าตอนที่ขึ้นรถไฟไปแล้วเนี่ยรู้สึกได้ว่ามันอุ่นขึ้นเพราะว่าทุกคนเนี่ยเริ่มทำความรู้จักกันแบ่งปันความรู้สึก
อืมอืม ค่ะ อื ม
อ
กันแช
ค่ะ
า
ร์ประสบการณ์กันอะไรเงี้ยฮะ
อ
โอ้โหื
ม
แล้วกิจกรรมที่ได้ไปมีส่วนร่วมนะคะอยากทราบว่าพอกลับมาแล้วเนี่ยได้อะไรกลับมาบ้าง
ก็ได้หลายอย่างเลยครับก็อย่างเช่นพัฒนาตัวเองครับในเรื่องความอดทน
ค่ะ
การทำงานร่วมกับผู้อื่น
อืม ค่ะ
อืม
การที่ได้เรียนรู้ว่าชนบทเนี่ยเขาอยู่เป็นอยู่ยังไง
ค่ะ
อืม
อะไรทำนองนี้ประมาณนี้ครับ
อื
อ๋อ
มค่ะถามนิดนึงไปกี่คน
อ้อ
กี่คณะ
ไป สองคณะฮะ
ไปสองคณะ
อา
รวมสิ้นก็ประมาณ28คนได้ครับ
28 คน
28 ก็ไม่มากไม่น้อย
ใช่กำลังดีกำลังอบอุ่น
นะคะอืม <laughs>
<laughs> แล้วอย่างนี้ถามนิดนึงเวลาเราไปเนี่ยเราก็จะต้องไปกัน
เออ
นักศึกษาเนาะกำลังเป็นวัยรุ่นเลยแล้วในเรื่องของการดูแลเรื่องของเรื่องความเป็นระเบียบอาหารการกินหรือว่าความปลอดภัยเนี่ยเราดูแลกันยังไง
อืม ค่ะ อืม
ก็อย่างเช่นอย่างวิศวะเรามีแต่ผู้ชายใช่ไหมฮะก็
ค่ะ
ค่ะ
จะแบ่งเวรกัน ว่าเออวันเนี้ยนะจะแบ่งกลุ่มกัน
อืม
ว่าจะเฝ้าเป็นกันตอนไหน
ค่ะอ๋อมีเฝ้าเวรด้วย
แล้วก็มีใช่ฮะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็จะมีการ ออกกฎเพื่อให้ทุกคนเนี่ยทำตามฮะ
ค่ะ อ๋อต้องอยู่กันเป็นระเบียบนะไม่งั้น
อ๋อ ใช
ใช่ครับ
เดี๋ยวอาจจะเกิดอันตรายได้เหมือน
่
ใช่ถูก
กัน
เออแล้วที่บอ
ต้องครับ
ค่ะ
กว่าอาคารที่ไปสร้างไว้เป็นอาคารที่ใช้ทำอะไรคะแล้วใช้เวลาเขาเรียกว่าอะไรระยะเวลาในการก่อสร้างเนี่ยนานไหม
ค่ะ เวลา ค่ะ
ก็ใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณเกือบ10วันพอดีฮะ
อุ้ยทำไมเร็วจังอ่ะ
ก็ทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำเลยทีเดียว
อ๋อรู้หมอ
<laughs> โอ้ยแปลกใจมากเลยอ่ะ
โอ้ยใช้ศัพท์แบบว่าเห็นภาพเลยนะว่าหามรุ่งหาม
เออ
<laughs>
ค่ำ
หามรุ่ง
วันนั้นจริงๆครับจริงๆจริง
ทำยังไง ค่ะ28คนใช้เวลาไม่ถึง10วันในการสร้างอาคารหนึ่ง
เออ
ๆใช่ครับ
อาคารเป็นอาคารอะไรนะคะ
เป็นอาคารอเนกประสงค์ครับขนาด 9คูณ18
อืม อ
อ๋
ฮะ
ื
อ
ก็เอาไว้ใช้คือแล้วแต่
ม ค่ะ
ทางโรงเรียนเขาจะจัดเป็นหรืออย่างเช่นห้องสมุดหรือห้องเรียนก็ได้ฮะ
อ๋อแล้วแต่ก็คือเราก็ทำมาให้กับทางโรงเรียนเขา ใช้งานใช้ประโยชน์ต่อไป
อ๋อได้ใช้งาน
อ
ใช่ครับ
อืมแล้วพอสร้างเสร็จแล้วได้พูดคุยกับน้องๆนักเรียนที่นั่นบ้างไหมคะว่าเขามีความรู้สึกยังไงพออาคารเสร็จแล้ว
ืม ค่ะ
ก็ตอนนั้นไปช่วงที่น้องๆปิดเทอมพอดีนะครับ
อืม
แต่ว่าไม่ได้มีการพูดคุยกันแต่ว่าได้เห็นน้องๆที่แบบมาวิ่งเล่นแถวๆนั้นนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเออมี ความสุขกับการได้เห็นแบบเอ้ยมีอาคารเพิ่มเรียนเพิ่มนะอะไรเงี้ยฮะ
อืม อ
อืมื
มเด็กๆที่โรงเรียนนี้เป็นชั้นไหนอะคะ
ก็ตั้งแต่ อนุบาลหนึ่งยันป .6 ครับ
ป .6 อ๋อก็ยังเป็นกำลังซนเลยเนาะนะคะแต่ก็เขาก็คงจะดีใจอะพอเห็นอาคารเรียน
อืม ใช่ ค่ะ
ใช
ใหม่
อื่ม
ก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าเปิดเทอมใหม่เขาก็จะได้ใช้อะไรใหม่ๆด้วย
ใช่ฮะ
อืม
นะคะอย่างทางด้านของการทำงานครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเดินทางค่อนข้างไกลตอนที่ไปออกค่ายอาสาพัฒนาชนบทเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกของน้องดำด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับเป็นครั้งแรกเลยครับ
ค่ะรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกแบบ เฮ้ยมันแบบแปลกใหม่ดีนะไม่เคยทำ
อืม
อืม
ก่อนแบบได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยอะไรที่ไม่เคยทำอย่างเช่นไปก่ออิฐผสมปูนทาสี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขึ้นหลังคาขึ้นโครงหน้าต่างอะไรเงี้ยฮะ
อืม ค่ะอืม
โหโครงหน้าต่างด้วย
นี่คือแบบว่าเป็นบ้านได้หนึ่งหลังเลยแล้วจบออก
อ้
อ่า
อ
มาเรารู้สึกว่าเออ สมกับที่เราลงแรงไปหรือเปล่าสวยงาม
อืม
ถูกใจเราไหม
ก็ ก็ถูกใจครับเพราะว่าแบบทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันทำแบบเออเห็นแบบภาพแบบ
ค่ะ ค่ะ
มันประทับใจอะฮะแบบที่เห็นทุกคนแบบเหนื่อยด้วยกันอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ อ
อ๋ออันนี้เป็นเดี๋ยวก่อนต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมของอาสาสมัคร
ื ม
อาสาสมัครล้วนๆเลยครับ
โอ้ล้วนๆเลยอันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสาขาวิชาที่เรียน
ค่ะ
ใช่ไม่เกี่ยวเลย
อ
อ๋อไม่เกี่ยวในวิ
เลยครับ
ื
ชา
ม
แล้วอย่างนี้ก่อนไปเราต้องมีเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็เตรียมตัวก่อนที่จะไปส่วนผมเนี่ยเป็นคนที่ กลุ่มที่จัดค่ายใช่ไหมครับก็
อืม ค่ะ
ค่ะ
จะมีการเตรียมเอกสารอะไรต่างๆนานาเพื่อ
ค่ะ
อืม
จะให้ได้ ไปอย่างที่ที่ต้องการนะฮะ
ค่ะ
อืม
ก็เตรียมตัวอย่างเช่น แพ็คกระเป๋าเข้าไปเลยฮะ
อืมเตรียมตัวง่ายๆเลยตัดสินใจปุ๊บเก็บกระเป๋าแล้วก็
เตรียมตัวง่าย
ใช่
เดี๋ยว
ไปเลยแล้ว
ไปเลย
ถูกครับ
อย่างนี้เราจะต้องมีการประสานงานกับคณะพยาบาล
เออ อ่
ใช่ครับ
ทำไมเราถึงเลือกคณะพยาบาล
า นั่นน่ะสิ
ก็ค่ายเนี้ยครับมันเป็นค่ายที่จัดมานานแล้วฮะ
ค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่12ครับที่จัดขึ้น
อืม
อ๋อก็คือวิศวะพยาบาล
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือครั้งที่12ก็คือจะเป็นเหมือนกับธรรมเนียมปฏิบัติไปแล้ว
ใช่
อ๋อ
อ๋
ครับ
อ๋อก็คือไปถ้าเราไป
อ
mix กับคณะอื่นได้ไหมคะ
ได้ครับคือเปิดรับหมดแต่ว่า
อืม เปิดรับหมด
อ๋อ
ตอนแรกโคกันแค่นี้ฮะแต่ว่าจริงๆก็
อ
อ๋อ
เปิดืรับหมด
ม
เอออนาคตอาจจะมีแบบว่าไปหลายๆคณะ
อ๋อเอออนาคต ค่ะแล้วเร็วๆนี้จะมีกิจกรรมแบบนี้อีกไหมคะ
ก็อาจจะเป็นเทอมหน้าหรือปีหน้านะครับอาจจะจัด
อ๋
อืม
ขึ้นอีกฮะ
อก็เร็ววันนี้เนาะ
อืม ใช่ค่ะเอาละค่ะถ้าหากว่านะคะใครที่อยากจะมาเรียนทางด้านของวิศวกรรมศาสตร์เนี่ย
อืม ค่ะ
จะต้องมีความชอบหรือว่าจะต้องมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง
อืม
ก็อย่างวิศวกรรมศาสตร์ของเรานะครับก็จะมีการเรียนฟิสิกส์คณิต
ค่ะ
ค่ะ
เคมีเป็นหลักนะฮะ
อืมค่ะ
อืม
ที่หลักที่สุดก็คงจะเป็นคณิตศาสตร์นะฮะก็เช่นการ diff แคลคูลัสอะไรพวกเนี้ยนะฮะ
ค่ะอืม
อืมการคำนวณนั่นเองก็ต้องค่อนข้างที่จะถูกต้องแล้วก็แม่นยำ
คำนวณล้วนๆฮะ
ใช่ก็ต้องมีการปูพื้นฐานทางด้านนี้มา
ใช่ครับ
ค่ะ
ให้อย่างเข้มข้นก่อน
ใช่ครับ
ไม่อย่างนั้นเราจะหนักทีหลัง
อืม
ใช่
เหนื่อยทีหลัง
ถูกต้องเลยครับ
<laughs> อาจจะไปไม่ถึงฝั่งฝันก็เป็นได้ฉะนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมแต่มัธยม
<laughs>
อาจจะไม่เป็นอาคาร <laughs> นะคะ
เลย เออ
ใช่
เอาละค่ะแล้วก็ท้ายที่สุดค่ะก็คือในเรื่องราวของวันศุกร์ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะที่ก็ถือว่านะคะเป็นวันครบรอบ30ปีของมหาวิทยาลัยรังสิตนะ
เออ ค่ะ อืม ค่ะ
อ่า
คะเรามีอะไรที่จะฝากไปถึงมหาวิทยาลัยหรือว่าอยากจะบอกกับทางมหาวิทยาลัยบ้างคะ
ก็ผมอยากจะขออวยพรให้
ค่ะ
ทางวิทยาลัยของเราเนี่ย มีการพัฒนามากขึ้นไปอีกเรื่อยๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อ
อืืมก็คือพัฒนาทางด้านบุคลากรศักยภาพของตัว
ม ทางด้าน ศักยภาพ ค่ะ
ใช่
นักศึกษาเองด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ใช
อื่
ค่ะแล้วก็จะเป็นผลดีนะคะให้กับเด็กๆในอนาคตยิ่งมีการพัฒนามากขึ้นเท่าไหร่ก็จะมีการผลิตบัณฑิตออกสู่สังคมสู่ตลาดของ
ม ใช่ อืม
ใช่
แรงงานมากขึ้นเท่านั้นด้วย
ถูกต้องครับ
อ
นี่นะคะเหืมือนกับน้องดำ
ม ใช
<laughs> ขอบคุณครับ
่
<laughs> ใกล้จบหรือยังคะตอนเรียนกี่ปี
ก็ เหลือเทอมนี้เทอมสุดท้ายแล้วครับ
อ๋อท่านสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ใช่ฮะ
อืมมีคนมาซื้อตัวหรือยัง
อืม
ยังครับ
ยัง
<laughs>
<laughs> ไม่แน่นะออกจากรายการวันนี้เนี่ยมีคนซื้อตัวแล้วเพราะว่าน้องดำนอกจากจะเป็นวิศวกรได้
เออ ค่ะ อืม
ยังสามารถ ก่ออิฐฉาบปูนได้ด้วย
ใช่ก็คือเบ็ดเสร็จเลยนะคะ
<laughs> เบ็ดเสร็จฮะครบ
ใช่ค่ะในคนเดียว
คือ ใช่สมมุติว่าจะปลูกอาคารหลังหนึ่งนอกจากมีวิศวะแล้วยังมีแผนกก่อสร้างด้วย
<laughs> ค่ะ ใช่ นี่นะคะต้องขอขอบคุณน้องน้ำมากๆเลยค่ะที่วันนี้มาเปิดประสบการณ์กับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
เออ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะแต่ว่าช่วงหน้าช่วงสุดท้ายของรายการนะคะในช่วง Wisdom Special ค่ะจะเป็นเรื่องราวในการถ่ายภาพหุ่นนิ่งเอ๊ะถ่ายภาพหุ่นนิ่งเป็นยังไงนะคะ
ยังไง ถ่ายภาพหุ่นนิ่ง
แล้วมีประวัติความเป็นมาด้วยนะคะถ้าอยากทราบว่ามีประวัติความเป็นมายังไงช่วงหน้ากลับมาชมกันค่ะ
ค่ะ